อีกข้างหนึ่งทำรั้วให้พี่ดอกทานตะวันวันนี้ นะครับ ถูกต้อง ไหนรั้วฝั่งนี้ทำให้หมดเลยลูกวันนี้ ทำแค่รั้วพอวันนี้ อ่ะ
เอาทำเดี๋ยวมาทำอันนี้ข้างล่างตรงนี้
จ้าจ้าจ้าเอาทำรั้วให้พี่ดอกทานตะวันก่อน
นี่เหรอ
จ้า ทำให้ทุกอันเลยลูก จับถนัดไหมดินสอเนี่ยจับอย่างนี้โอเคโอเคอ่ะ อ่ะทำอีกทำรั้วอีกลูก ทำรั้ว ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเส้นยุกยิกยุกยิกไม่เป็นไรสวยแล้วครับ กากบาททับลูกบอลที่อยู่ในกล่อง3รูปนี้รูปไหนอยู่ในกล่องจ๊ะ กากบาททับเลยจ้ะกากบาททับลูกบอลที่อยู่ในกล่องจ้ะทับตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยกากบาทที่สุดสี่เหลี่ยมเลยลูก เอาให้ใหญ่กว่านี้ อันนี้กากบาททับร่มที่อยู่นอกถัง ลูกเห็นจู่ๆอยู่กางเกงก็ไม่ใส่ ที่อยู่นอกถังทับไปตัวใหญ่ๆเลยลูก เอาให้ตัวใหญ่ๆเห็นเลยนะลูกนะ กากบาททับ ภาพเต่าทองที่อยู่ในขวด ที่อยู่ในขวด ทับเลยลูก ทับภาพเค้กที่อยู่ข้างบนหนังสือเอาข้างบนหนังสืออันไหน บนหนังสือเค้กที่อยู่บนหนังสือ กากบาท มันก็ใหญ่ไป ทับภาพแมวที่อยู่ข้างล่าง แมวไหนภาพไหนอยู่ข้างล่าง แมว แมว แมวไหนอยู่ข้างล่าง ทำอะไรของหนูนะลูก ทำดีๆนี่มุมมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทับภาพตุ๊กตาหมีที่อยู่ข้างบนเตียงสามภาพนี้ตัวไหนอยู่บนเตียง เห็นจูอยู่ ทับภาพผีเสื้อที่บินอยู่เหนือดอกไม้ลูกสามภาพนี้
อันนี้อ่ะ
อันไหนอยู่เหนือดอกไม้เอากาลูกกากบาท
อันนี้
อยู่เหนือดอกไม้เหนือ
อันนี้ อันนี้
ดอกไม้ ก็ถูกตั้งแต่แรกแล้วกาเลยลูกกาทับ กาไปที่ดอกไม้ด้วย กากบาท ทับภาพ ของเล่นที่อยู่ใต้โต๊ะ สองภาพนี้ของเล่นกันไหนอยู่ใต้โต๊ะลูก ใช่เหรอ
เป็นโรบอท นี่
แล้วนี่ก็อยู่ใต้โต๊ะเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมาเข้ามาเฉลยทีหลังเดี๋ยวมาตรวจให้ทับภาพที่บินนกที่บินอยู่เหนือต้นไม้ นกตัวไหนบินอยู่เหนือต้นไม้เอ่ย
ไหนวะ
สามภาพนี้
ฮะ
สามภาพนี้นกตัวไหนบินอยู่เหนือต้นไม้ลูกใช่ตอนแรกอะมาม่าเข้าใจผิดว่าเขาให้ กาทับภาพเดียวใช่ไหมมาม่าอธิบาย ไม่หมดไอเนี้ยเขาบอกว่ากาทับภาพผีเสื้อที่บินอยู่เหนือดอกไม้เมื่อกี้ลูกกาตัวนี้ไปใช่ไหมตัวไหนยังบินเหนือดอกไม้อีกลูกกาทับอีกตัวหนึ่ง กาทับมันเลยที่ตัวผีเสื้อลูก มาม่าอธิบายไม่เข้าใจมาม่างงข้อสองไงว่า ทีนี้ข้อสองอะมันบอกว่าของเล่นไหนที่มันอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมลูกกา robot แล้วใช่ไหมอันแรกแล้วมันยังมีของเล่นไหนอยู่ใต้โต๊ะอีก มาม่ามางงไง โอเค ไม่ต้องเลื่อนเป็นนั่นน่ะโอเคข้อสุดท้ายถูกต้อง
วิ่งชนกัน
ยอดคืออะไรยอดนั่งลง
ยอดก็คือที่สูงสูง
ยอดก็คือที่ฉุงฉุงใช่ไหม
และทีนี้รถมันก็ตกลงมา
ยอดก็คือที่อยู่ที่สูงที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ที่เขาเรียกว่า
ใช่ใช่ที่เขาเรียกว่าภูเขา
อ๋อยอดภูเขาที่อยู่บนสูงสูงอ๋อน้องเข้าใจใช่ไหม
ใช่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 จ้า
เข้าใจเรื่องยอดทับภาพรถที่อยู่บนยอดเขาไหนโอเค
นี่ นี่
ตัวต่อไปก็บอกว่าทับภาพแมวที่อยู่บนยอดหลังคาอีแมวตัวไหนมันอยู่บนยอดหลังคาน่ะ
นี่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 
ไหน
นี่
ทับเลยลูก ทับแค่พี่แมวพอไม่ต้องไกลเยอะขนาดนั้น มีแมวตัวไหนอีกไหมอยู่บนหลังคาไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
นี่นี่มีตัวนี้กับตัวนี้
มันยังไม่ยอดใช่ไหม ทีนี้ทับภาพกระรอกที่เกาะอยู่บนยอดต้นไม้
นี่
โอ้ยกระรอกตัวไหนบินอยู่บนยอดวะเกาะอยู่โอเคอ่ะกาไปเลยลูก
นี่
เอ้ยมันก็ใหญ่เกินรู้ว่าที่ลูกทำถูกหมดทุกข้อไหม เดี๋ยวมาดู
เรื่องนี้
เฉลยก่อนอันนี้มันอยู่ที่ไหนเขาเรียกอยู่ตรงไหน
ตรง